แม่ลูกโคมนี่เปิดจังไหนครับ
อ๋อมันเป็นแม่สาวตัวผู้
โอ้ สามตัว
บ่สามตัวนี่ก็ได้
เท่าไหร่คือสามตัวนี่คือ
ตัวนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามวันนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ด มื้อนี้งัวคึกคักพี่น้องการซื้อการขายคึกคักราคางัวก็โอเคอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะผู้ใดสนใจอยาก ขายงัวช่วงนี้ก็ถือว่าโอกาสดีแล้วพี่น้องเนาะถือว่าราคางัวขยับบ้างแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้พี่น้องผู้เลี้ยงงัว มีกำลังใจในการเลี้ยงแหละพี่น้องเนาะ ก็ ผู้ใด กำลังมีกำลังเงินกำลังหยังอยู่ก็ชะลอกันไว้จักหน้อยแต่ว่าผู้ใดมีความจำเป็นก็น่าจะขายได้อยู่พี่น้องช่วงนี้เนาะก็ถือว่าราคาก็พอซื้อพอขายกัน ผู้ใดอยากซื้องัวเข้าคอกเข้าฟาร์มก็ไปตาซื้อพี่น้องเนาะราคาก็พอฟังอยู่เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวงามเพิ่นนี่ เพิ่นสิเปิดราคาตัวละเท่าใดมาเบิ่งพี่น้องเนาะ งัวเพิ่นงัวชุดเพิ่น เพิ่นกำลังตอกบ่ เพิ่นกำลังตอกอยู่พี่น้องพุ่นน่ะงัวชุดนี้บ่ธรรมดาพี่น้องเนาะ แม่ลูกโคมนี่เปิดจังไหนครับ
อ๋อมันเป็นแม่สาวตัวผู้
โอ้ สามตัว
บ่สามตัวนี่ก็ได้
เท่าไหร่คือสามตัวนี่คือ
ตัวนี้ก็ 12,000
12,000
คู่นี่ก็ตัวละหมื่น ตัวนี้ก็ 18,000
18,000
ตัวนี้ก็ 18,000คือกันนั่นแหละ
โอ้18,000 18,000กับ 12,000โอ้ แม่สาวเบิดบ่ครับ
แม่สาว
แม่สาวเบิดพี่น้อง18,000กับ18,000ต้นโตคือกันเบิดทั้งสองตัวทั้งสองตัวพี่น้องแต่ว่างัวเพิ่นตื่นบ่จากทายหลายพี่น้องตัวนั้น12ตัวน้อยๆนะเนาะ12เนาะ โอ้เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
06
06
4
54
12
12
40
40พี่น้อง
27
27 ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันได้
โอเค สามารถ
อาจสามารถเดี๋ยวผมสิทายทำให้ละเอียดแต่ว่าตอนนี้ถามเบอร์โทรเพิ่นก่อนเพราะว่ามันตื่นจากทายห่างๆให้เพิ่นเพราะวันตื่นเข้าใกล้เนาะเอาตัวนี้12เด้อพี่น้องมาเบิ่งแม่สาวน้อยตัวนี้12มาเบิ่งพี่น้องนี่ตัวนี้12 12 12,000แม่สาวน้อยตัวนี้18,000พี่น้องตัวนี้18,000ตัวนั้นแดงขึ้นมากับ18,000ท่อกัน2ตัวนี้ท่อกันพี่น้องตัวละ18,000ตัวน้อยนี่12,000พี่น้องนะเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่ง วัว18,000 18,000ขาดน้ำเลี้ยงแน่ตัวนี้12อ่ะ อย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะ มาขออนุญาตเพิ่นบักผู้น้อย สายบ้านๆเฮา ผู้น้อยเปิดจังไดครับ
เปิดไป16,500
16,500สายบ้านๆ สายแขนๆเขาเอิ้น <laughs> แขนๆ16,500พี่น้องสายบ้านๆผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดสบายเลยตัวนี้พี่น้องแคนดี โอ้เลี้ยงง่ายได้งัวบ้านๆเฮาพี่น้องงัวไทยงัวไทยบ้านเฮาเนาะงัวไทยบ้านเฮา16,500เนาะโอเคเลยโอ้เป็นตาเลี้ยงเป็นตาต่อยอดพี่น้องเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ครับอ้าว 065
57
57
657
657
6310
6310เพิ่นมาจากไสครับ
มาจากเลยเฮานี่
ร้อยเท่านี้แหล้วเนาะ16,500พี่น้องบักแคนๆนี่พี่น้องสายบ้านๆบักผู้น้อยงามๆพี่น้องพุ่นน่ะต้นโตดี16,500ต่อรองเอาตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ต่อมาทางพี่น้องมาเบิ่งแม่สาวตัวนี้เพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเพิ่นกำลังเบิ่งเพิ่นกำลังมักอยู่พี่น้องราคา รู้สึกว่าราคาสิดีแล้วคนกำลังมักอยู่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับเปิดจังไดครับตัวนี้
เปิดแล้วครับตัวนี้เปิดไปแล้ว
เท่าไหร่ฮึ
6,500
โอ้16,500เนาะ16,500เพิ่นอันนี้แล้วในคลิปที่แล้วเพิ่นเปิดไปแล้วเนาะ16,500อ่ะย่างต่อพี่น้องไปอีกอ่ะ
เดี๋ยวมึงไว้เจ็ดเลย
ย่างลุยมาทางพี่น้องเนาะ มาทางพี่น้องแม่สาวตัวนี้เพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ มาทางพี่น้องแม่สาว
เอาวางอะไรเป็นจะได้กินปิ้ง โอกาสลดขึ้นมาหน่อยนะ
ขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่ครับเปิดจังไดครับตัวนี้เปิดจังได
เปิดไว้25,000ครับ
25,000แม่สาวเด้พี่น้องมาเบิ่งถ่ายเพิ่น25,000แม่สาวถ่ายสูงอยู่150ได้พี่น้อง150ถ่ายดีพี่น้องถ่ายดีแข้งขาดีถ่ายดี25,000แม่สาวพร้อมผสมเด้พี่น้องแม่สาวใหญ่แล้วเขาเอิ้นแม่สาวใหญ่พร้อมผสม25,000แข้งขาดีเบิดหน้าตาต้นโตสวยอยู่พี่น้องเนาะ15,000ต้นโตดีอยู่พี่น้องหน้าตาสดๆอยู่พี่น้องเบิ่งติล่ะ25,000เนาะลูกเนาะขออนุญาตทางพี่
ห้องไว้ซื้อหรอครับ
ห้องไว้ซื่อๆเนาะพร้อมผสมเนาะลูกเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับ
063
063
262
262
9302
9302ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ลูกงามๆมันหมาครับผมงามๆเหมือน ว่างาม แม่นี่สะดวกบ่เนาะครับขออนุญาตเปิดจังไดครับนี่
40,000
40,000กับ1,000 40,000กับ1,000แม่สายพัฒนาพี่น้องสายเนี่ยเพิ่นขายสายเนื้อต้นโตหนาตึดเลยเนาะหนาคักพี่น้องเพิ่นผลระว่างแล้วพี่น้อง40,000กับ1,000เพิ่นเปิดไว้ เนื้อหนังมังสาต้นโตเต็มแล้วพี่น้องสายเนื้อเนาะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ครับผม โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผมสายเนื้อเพิ่นพี่น้อง40,000กับ1,000ราคาก็โอเคเด้อพี่น้องเนาะมาเบิ่งทางพี่แม่บักใจสายเนื้อคือกันล่ะพี่น้องโซนนี้จะเป็นสายเนื้อเป็นส่วนใหญ่นะพี่น้องเพิ่นกำลัง เบิ่งสายเนื้อกันอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังเบิ่ง หัวสายเนื้อเพิ่นพี่น้อง ย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะ
เพียงก่อนไงเนาะ
มาทางพี่น้องพี่น้องเนาะไปอีกโซนหนึ่ง <coughs> อ้าวแม่สังกำลังใดมา แม่สังกำลังใดมาจังไดเนาะแม่สังเอาเดี๋ยวสิ มานแล้วบ่มื้อนี้แม่สังมานแล้วบ่ ตัวนี้เปิดจังไดนี่ ครับโอ้เป็นคมแม่ลูก ลูกผู้เปิดจังไดแม่สัง 25,000แม่ลูกลูกผู้ลูกแดงจึงคือหัวตาลูกแรกพี่น้องลูกงามๆลูกแดงครับพี่น้องแต่ว่างัวเพิ่นขังล่ะขังคอกลูกผู้จะเป็นจังซี่พี่น้อง 25,000 เนาะแม่สังเนาะ 25,000 เอาขออนุญาตเบอร์โทรแม่สัง 06 28 95 7517แม่สังอาจสามารถได้แม่ลูกลูกผู้โค้งสร้างสุดยอดเลยแม่เพิ่นพี่น้อง2 หาเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆมันๆครับผม ไปย่างต่อครับไปบักลาไปนี่งัวแม่สังพี่น้อง2หาเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกผู้อ่ะ ย่างต่อพี่น้องเนาะ โอ้งัวพ่อพันธุ์ทางพี่น้องพ่อพันธุ์ โอ้รู้สึกว่าได้แล้วพี่น้องเพิ่นขายกันแล้วพี่น้องพ่อพันธุ์บักใหญ่2ตัว สายพ่อพันธุ์ โอ้ยพี่น้องสุดยอดเลยเพิ่นได้กันไปแล้ว2ตัวนี่พี่น้องรู้สึกว่าเพิ่นขายไปแล้ว อยากรู้ราคาเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่อ่ะพาย่างไปอีกโซนหนึ่งพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำ ทางนี้เพิ่นสิสะดวกว่าส่วนใหญ่จะเป็นงัวเนื้อนะพี่น้องเนาะซ้ายต่อไปนี่จะเป็นงัวเนื้อ นะพี่น้องเนาะ โอ้สายหูเบิ่งพี่น้องสายหูบักใหญ่เพิ่นสะดวกบ่ทางพี่น้อง ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดจังไดครับนี่
ครับครับครับ
เปิดรายละ
65 ครับคู่นี้ครับ
65 คู่นี่
ครับ ครับ
โคมนี่คู่15 คนละฝั่งคนละฝาตัวนี้สายหัวบ้านเฮาหัวไทยไงตัวนี้สายหูบักใหญ่พี่น้องโค้งสร้างสุดยอดเลย
ครับผม
อันเขาเอิ้นมุมเนาะสีมุมสีบักตันสุกพี่น้องท้ายสูง170บวกเลยพี่น้องผู้ใดบักใหญ่เลย65 2ตัวแต่ว่าเพิ่นเปิดเป็นโคมนี่พี่น้อง2ตัว65มาเบิ่งทางผีแม่นี่ อันนี้ตีเป็นสายเหนือเนาะครับเนาะตีเป็นสายเหนือพี่น้อง
2ครับ
เฮ้ย โอ้ยบ่โอ้พี่น้องท้องเลยพี่น้องเพิ่นท้องแล้วงัวท้องแล้วแต่ว่าตัวนี้โค้งสร้างสุดยอดเลยพี่น้องสายหูกระทบพุ่นน่ะสายหูบักใหญ่เลย65เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง2ตัวตัวนั้นท้องเลยพี่น้องตัวนั้นท้องแล้ว
65
65 2ตัว65ตัวบักใหญ่พี่น้อง
เท่าไหร่
เลี้ยวเข้ามากระเด็นเลยแหละพี่น้องบักเด่นเลย
ให้เท่าไหร่
โอ้เพิ่นกำลังต่อรองห้อยเวียดกำลังมาต่อรอง
จะซื้อจากบาท
<laughs> ห้อย
ในห้างจะซื้อเท่าไหร่
<laughs> เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็มาดอกเพิ่นสนใจเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
093 ครับ
093 461
461 7013
7013พี่น้องตัวนี้ทองเนาะ
ครับ
2ตัว65ตัวนี้โค้งสร้างสุดยอดเลยตัวบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะสายหูสุดยอดอ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผม
ครับผม
ขออนุญาตครับผมอันสายพ่อพันธุ์สายเท่า <laughs> เปิดจังไดครับ
35ครับ
35บุ้ยพี่น้องบ่หน่อยเบิ่งปลายเครื่องปลายไข่ได้เลยพี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อคุ้มฝูงสายเท่าหายากพี่น้องสายเท่านี่คือสายเหนือสายหนังแหละพี่น้องหนังดีหนาๆหย่นๆ35เนาะลูกเนาะ35เพิ่นเปิดไว้โตบักใหญ่ดิพี่น้องบ่ธรรมดาพุ่นอ่ะ30,000กับ5,000เพิ่นเปิดไว้สุดยอดสุดยอดมาจากไสลูก
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์หัวงามตัวเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
จำบ่ได้ครับ
โอ้เพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้มาจากกาฬสินธุ์เด้พี่น้องแต่ว่าโตใหญ่เด้พี่น้องบักใหญ่เลยพุ่นอ่ะ35แข้งขาดีเบิดพี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ก็ได้สายเท่ามันหายากพี่น้องสายเท่านี่หายากแต่ว่าเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเนาะพี่น้องเนาะเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเอามันมาเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆครับผม อ้าวควายผู้ใดน้อมาอยู่นี่ <laughs> ควายผู้ใดน้อนี่น้อ อ่ะ โอ้พี่น้องงัวใหญ่ทางพี่น้อง อ่ะ มาเบิง ลูกลาได้มาอยู่บ่ลูก ได้มาอยู่ ได้จักโตลูก นี่บ่โอ้กับแม่ลูกแม่นวลๆจักบาทลูก
ได้15ไหมครับ
15เนาะ 15,000 เปิดไว้แม่สีนวลพี่น้องสายสนิมสายสีนวลแม่สาวน้อยๆนะพี่น้องเนาะ15 15ซื่อๆได้เนาะลูกเนาะ15ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวนั่นแหละลูก
ได้17แล้วครับ
ตัวนั้น17 17,000โค้งสร้างดีพี่น้องโค้งสร้างดีสูงเลยพี่น้องสูงอยู่ประมาณ135บวกน้ำไตกระชับดีแข้งขาดีพี่น้อง17เนาะ15 17แม่ลูกลูกผู้บ่ลูก นี่เนาะลูกเพิ่นเนาะโคมนี่เปิดจังไดลูก
ได้24แล้วครับ
เนาะ24,000นี่ลูกเพิ่นนี่พี่น้องลูกเพิ่นเอาไปต่อยอดได้เด้พี่น้องเอาไปเข้าคอกขุนได้ลูกเพิ่น2ตัว24,000แม่เพิ่นทับแล้วบ่ลูก ยังอยู่แม่เพิ่นกับพร้อมผสมแล้วลูกเพิ่นใหญ่แล้วพี่น้อง24,000 2ตัวเด้พี่น้อง24,000 2ตัวลูกผู้ตัวนั้น คุณพี่น้อง <laughs> ตัวนั้นเท่าไหร่ลูก ฮะ โอ้ตัวนั้นบ่แม่เนาะนี่เท่านี้เนาะลูกเนาะ4ตัวของเพิ่น24,000แม่ลูกลูกผู้15แม่สายสนิมสายสีออกนวลๆตัวนั้น17เนาะลูกเนาะอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรลูก
096
096
990
990
0643
0643พี่น้องผู้ใดสนใจงัวชุดนี้ก็โทรมาต่อรองเพื่อนได้2ตัวนี้เอาไปต่อยอดเอาไปเขาคอก เขาฟาร์มเป็นแม่คอกแม่ขายได้เด้อพี่น้องตัวนี้บักผู้น้อยเอาไปต่อยอดได้แม่มันเอาไปผสมต่อ ราคาพอต่อรองเบิด ทุกตัวพี่น้องขอบคุณหลายๆลูกมันมานะครับผม มาเบิ่งแม่สาวหน่อย ห้องห้อยบ่แม่สาวหน่อยครับ
แม่นครับ
อ๋อขออนุญาตครับผม
ครับผม
แม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องเบิ่งน้ำไตแข้งขาดีเบิดยืนสุดยอดได้เบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้อง
ครับ
งามสวยดีเปิดจังไดครับตัวนี้
เปิดไว้18,500ครับ
18,500 สายใดฮือ
ลูก KF31 ครับ
KF31 ลูกสาว KF31 18,500 เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ต้นโตดีเหลี่ยมโตดียาวอาลาเลยพี่น้องสายพัฒนาเพิ่นบ่ธรรมดาเลยตัวนี้ พันธุกรรมมาดีอ่ะเอาไปต่อยอดเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์แต่ว่ายังหน่อยๆอยู่เด้พี่น้อง
ครับงัว6 เดือนครับ
ยังหน่อยงัวหัวตะ6 เดือนพี่น้องเอาไป
สูง 120ครับ
พูดอ่ะสูง120แล้วพี่น้องงัวตัวนี้18,500เนาะเพิ่นเปิดไว้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ครับผม 087
087
865
865
7436
7436ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมงัวงามเพิ่นพี่น้องอ่ะขออนุญาตครับ แม่สาวเปิดจังไดครับผม
17,500
17,500 แม่สาวหน่อยพี่น้อง 17,500 เบิ่งแข้งขาต้นโตหน้าตาพี่น้อง สายพัฒนาเพิ่นน้ำไตดีพี่น้องแข้งขาดีเบิดเนาะ 17,500 เพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยอ่ะเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งต้นโต เหลี่ยมโตดีพี่น้องเบิ่งเอาแม่สาวหน่อยสูงอยู่ประมาณ130บวกพี่น้องโดยประมาณได้พี่น้องหน้าหนาย่นๆ 17,500 เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม 086
086 842
842
0805
0805เพิ่นมาจากไสครับ
ห้อยออกเสรภูมิครับ
ห้อยออบเสรภูมิพี่น้องเพิ่นได้มา17,500เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม <laughs> มาเบิ่งผู้น้อย ขออนุญาตลูกเปิดจังไดก็ลูก
19,500ครับ
19,500 บักผู้น้อยพี่น้อง19,000กับ500บักผู้น้อยโอ้ยพี่น้องพอฟันได้นี่สายใดลูก
ครับผม
KF31 ลูกไส้โอ้บ่มีใบพี่น้อง KF31 เพิ่นเปิดไว้19,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้สายพอดังเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพัน สายหัวงามนะพี่น้องเนาะ19กับ500แดงจึงครึ่งพี่น้องต้นโตที่ดีเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นเหลี่ยมโตจัดปลายเครื่องดำปลายไข่ดำพี่น้อง19,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ โอเคใช่ครับโอ้ อ้าวกับคุณครูมวลชน คุณครูมวลชน สเตชันเนาะคุณครูมวลชนสเตชันยูทูบเบอร์ชื่อดัง101เฮานี่คุณครูมวลชน คุณครูมวลชนครับผมบ้านสว่างงัวงามกับคุณครูมวลชนทายถ้ำตัวเดียวกัน19เพิ่นเปิดไว้พอพัน ทายสูงอยู่ประมาณ135เพิ่นได้พี่น้องเนาะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
098
098
439
439
8731
8731พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆลูกมันมานครับผม อ้าวขออนุญาตครับผมได้มาจากตัวครับมื้อนี้
มาตัวเดียวนี่แหละครับ
ตัวเดียวนี่แหละเนาะแม่สาวตัวเดียวเพิ่นว่า เปิดจังไดครับตัวนี้
เปิด15ครับ
15 15,000เขาธรรมชาติเด้อพี่น้องเขาธรรมชาติตัวแดงครึ่งๆต้นโตพี่น้องหัวแต่12เดือนเพิ่นว่าพี่น้องเบิ่งท้ายต้นโตเพิ่นพี่น้องแข้งขา15เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะนะแม่สาว15เพิ่นเปิดไว้เป็นตาต่อรองเพิ่นพี่น้องเนาะ10,000กับ500เพิ่นเปิดไว้แม่สาวท้ายเพิ่นต้นโตเพิ่นสูงอยู่130บวกพี่น้องเพิ่นได้มาของแม่สังเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
062ครับผม
062
89
89
57
57
517
517พี่น้อง
แม่สังครับ
แม่สังจากอาจสามารถ101เพิ่นได้มา15กับ500อยู่บ่
15ซื่อครับ
15ซื้อๆได้พี่น้อง15ซื้อๆได้เพิ่นเปิดไว้ เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม โอ้มาเบิ่งงัวใหญ่สวัสดีครับขออนุญาตมาเบิ่งมีแต่งัวงามของเพิ่นบาดนี่สองแม่สาวโอ้ย
บ่แม่นตัวหนึ่งได้ลูกหนึ่งแล้ว
ตัวนี้ได้ลูกแล้วเนาะตัวนั้น
ครับตัวนี้ท้อง4 เดือน
ตัวนี้โอ้ท้อง4เดือนสาวท้องแรก4เดือนอุ้ยโค้งสร้างพี่น้องสายโค้งสร้างบักใหญ่ท้ายสูง155บวก4เดือนแล้วเด้พี่น้องตัวนี้พูดอ่ะใหญ่สูงยาวพี่น้องเขาแต่งให้เรียบร้อยใส่พอได้ไหวคือตัวนี้คือ
ตัวนี้ใส่
โอ้ช็อกโกแลตเนาะใส่
มีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดมีเอกสารครบเจ้าช็อกโกแลตแดงจึงคืงแหละพี่น้องเจ้าช็อกโกแลตบ่ต้องห่วงพูดอ่ะเจ้าช็อกโกแลตเพิ่นมีใบมีเอกสารครบเรียบร้อยพี่น้อง4เดือนแล้วพี่น้อง นี่คือวันที่เพิ่นอันนี้เนาะอ่ะเบิ่งเอาพี่น้อง
ตัวนี้ผสมแล้วบ่ได้ผ่านตัวนี้เปิด33,000ครับ
เปิดเท่าไหร่ตัวนี้ 33ตัวนั้นเปิด
ตัวนั้นเปิด26ครับ
26อันนี้กระทับมาแล้วเนาะ
จะว่ามือผ่าน
อ๋อบ่ทันจากมือผ่านพี่น้องตัวนี้บ่ได้ประกันตัวนี้บ่ได้ประกันพี่น้อง
ประกันได้ ว่าง่ายว่าผ่านรอบแต่ว่าตรวจบ่ได้
33กับ 26
ครับ
โอ้สองแม่สาวบักงามเลยพี่น้องเนาะ
ว่าง่ายผ่านรอบนึงแต่ว่าตรวจบ่ได้คือพอ้เลี้ยงท้องว่าง
โอ เนาะหัวตะพานเนาะหัวตะพานรอบเดียว
แม่นต้องเข้าเลี้ยงท้องว่าง
เอาไปรุ่นเอาพี่น้อง
ครับผม
อันนี้คือสายพัฒนาเพิ่นทั้งสองตัวเลยพี่น้องตัวนี้ผ่านกันมีลูกมาแล้วลูกหนึ่งต่อไปลูกสองตัวนั้นแม่สาวอยู่
ครับผม
โอ้ยสุดยอดเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
084
084
675
675
4025
4025พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดเป็นตาเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มงัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเอามันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องออกลุยเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศการซื้อการขายงัวทางพี่ก็ได้ประมาณนี้ก่อนคลิปนี้พี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยพี่น้องขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนีเบิดสินำกันสวัสดีครับ